พี่ทีครับ ใช้เลขอะไรแล้วขี้เกียจอะพี่
กลุ่มเลขขี้เกียจเนี่ยไม่มีนะ เพียงแต่ว่าเวลาเราจะดูว่าขี้เกียจไม่ขี้เกียจผมจะดูว่าในเบอร์เขาอะเป็นเลขเย็นเยอะไหมมีเลข active บ้างไหมบางคนไม่มีเลข active เลย แล้วแบบมีเลขแบบเลขห้าเยอะๆอย่างเงี้ยเลขเก้าเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะรักสันโดษไม่อยากคุยไม่อยากออกไปโลกภายนอกพวกเลขห้าเยอะๆเนี่ยก็คือจะสังเกตว่าพอเขามีเยอะครับมันเป็นเลขปัญญาเลขครูเนาะมันก็ฉลาดแหละมันก็อะไรแหละแต่มันไม่ใช่เลข active พอมันไม่มีกำลังด้านแบบด้านไฟด้านอะไรพวกนี้มันก็ไม่ active สมมติบางคนมีหกห้า หกห้าเยอะๆอย่างเงี้ยบางคนบอกหกห้าใช้แล้วขี้เกียจไม่ได้ใช้แล้วขี้เกียจประเด็นคือมันเป็นเลขที่อยากให้เราใช้ชีวิตสบายๆชิลๆนั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่ใช้เลขแบบนี้มากๆเอกลักษณ์ของคนที่มีเลขแบบนี้เขาจะเป็นคนชิลเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นแล้วเราเอาไปเลขแบบนั้นมาใช้กับเราจึงส่งผลทำให้เรารู้สึกว่าพลังงานตกไฟตกขยันน้อยลงไม่ค่อยอยากจะทะเยอทะยานอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่สิ่งที่ผมพูดไปนะครับคุณยังไม่ต้องเชื่อถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเบอร์คุณมีความหมายตรงหรือไม่ตรงนะครับเข้ามาดูได้ที่เว็บไซต์ decoder หนึ่งห้าเก้า ดอท คอม ครับและพิเศษกว่านั้นสามารถขอนัดดูกับหมอดูผมได้ฟรีสิบนาทีด้วยนะครับ